ครับก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีกับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับขวัญชัยซาวด์นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับ แนะนำให้ พี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะแล้วก็ FC ทุกท่านนะฮะ คือ วันนี้นะครับ ผมก็ได้คุยกับ น่าจะเป็นท่านอาจารย์ โตนะครับถ้าไม่ใช่โตก็อาจารย์โตนะครับ ก็ แนะนำให้ท่านไปแล้วนะครับ ในการติดตั้ง ไลบรารีนะครับไลบรารีของ โปรแกรม BFD3 นะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสก็ทำคลิปนะครับทำคลิปเลยนะครับแนะนำให้ พี่น้องสมาชิกนะครับ หรือพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ได้รู้กันได้เข้าใจกันนะครับมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ที่ผม วางลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะครับพอ พี่น้องทุกท่านดาวน์โหลดมาเสร็จนะฮะเขาจะได้มาแบบนี้ใช่ไหมฮะ เป็นแฟ้มของเขานะครับ สมมติเราเปิดเข้ามาข้างในตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้ผมเก็บไฟล์ผมไว้เฉยนะไม่ใช่ ทีนี้เรามาตรงนี้เนี่ย บางครั้งพี่น้อง FC ทุกท่านจะลืมไปว่าตรง My Disk ของเขาเนี่ย มันมีไฟล์ซ่อนอยู่ข้างในอีกนะฮะ ทีนี้ พี่น้อง FC ทุกท่านบางครั้งเข้ามาคลิกตรงนี้นะฮะมาดูไซส์มันเนี่ยไซส์มันลองชี้ดูเนี่ย 43.5 เมกเนี่ยไซส์มันเล็กเกินไปนะ มันเป็นไฟล์อัปเดตของเขาเฉยนะเขาก็บอกไว้ตรงนี้นะบอกว่า BFD3 นะครับ BFD3 Library นะครับอัปเดตนี่นะจะอยู่ตรงนี้นะเลื่อนเลื่อนมาดูเนี่ยเห็นไหม update bin ตัวนี้นะครับเป็นไฟล์อัปเดตครับ แต่ไฟล์ของเขาที่เราจะติดตั้งอยู่ตรงนี้ฮะ เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หรือว่า ตอนนี้ผมต่อ ไดข้างนอกนะฮะผมจะกดตรงนี้ให้ดูนะ นี่ฮะไฟล์เขาอยู่ข้างในนะฮะ BFD3 เป็น core library ตรงนี้นะฮะ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับนี่ฮะ ไฟล์เขาอยู่เต็มๆอยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป นะครับ พอดับเบิลคลิกเข้าไป FC ทุกท่านจะติดตั้งไว้ในไดไหนนะครับ ที่ผมแนะนำเกริ่นไว้คลิปคราวที่แล้วก็แนะนำไว้ ได D นะครับได D ไดสำรองดีที่สุดนะครับ จะติดตั้งไว้ในได C นะครับ เพราะว่าติดตั้งไว้ในได C พอเวลา Windows เรามีปัญหาหรือเราลง Windows ใหม่นะครับ เราจะต้องมาเสียเวลาติดตั้งไลบรารีอีกมันใช้เวลานานนะครับ ตัวนี้ใช้เวลานานพอสมควรอาจเป็น ประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่านะครับ หรือ 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่แรงเครื่องของพี่น้อง FC ทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ติดตั้งไปเสร็จแล้วก็ทำ keymap อะไรเสร็จแล้วก็ลากชุดกลองเข้ามาเล่นได้เลย นะครับ วันนี้ก็ มี ทิปดีๆนะครับวันนี้นะครับมาบอก พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับ ที่ผมทำคลิปลงไปนะครับ วันนี้ผม ขวัญชัยซาวด์ต้องขอลาพี่น้อง FC และพี่น้องทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ